ครับสวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจครับ เราจะไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการเยือนวูฟแฮมป์ตันนะฮะเวลาการแข่งขันตี 1นะครับ สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีต่อ 1 ลูกนะฮะ ผลงานพบกันทั้ง 2 ทีมเป็นวูฟแฮมป์ตันชนะเชลซี 2-1 เชลซีเสมอวูฟ 1-1 วูฟแพ้เชลซี2-5 เชลซีชนะวูฟ 2-0 แล้วก็เป็นวูฟแฮมป์ตันชนะเชลซี2-1นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านเชลซีนะครับของแฟรงค์ลัมพาร์ดที่โดนปลดไปล่าสุดนะครับพร้อมแต่งตั้งโทมัสทูเคิลนะครับเฮดโค้ชชาวเยอรมนีอดีตเทรนเนอร์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมนนะครับมารับตำแหน่งแทนนะครับวันนี้โค้ชใหม่นะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็อาจจะขาดเพียงเอ็นโกโลกองเต้นะครับต้องเช็คความฟิตนะครับส่วนทางด้านทีมมูเวนเนอร์ฮาคิมซีเยกแล้วก็เมสันเมาส์น่าจะลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะทีมเยือนนะครับวูฟแฮมป์ตัน เทรนเนอร์บรูโน่เอสปิโตซานโตครับมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บทั้งดานิเอลโปแดนนะครับแล้วก็เฟร์นันโดมาซาวจอห์นนี่กาสโซแล้วก็ราอูฮิมิเนสนะครับวันนี้วูฟแฮมป์ตันมาด้วยระบบทีม 4-3-3 นะครับโดยใช้โชเซ่ประเดิมสนามกับวูฟด้วยการออกสตาร์ทพร้อมกับรูเบนเนเวสนะครับโชเอามูตินโญ่คอนเนอร์คัวตี้แล้วก็อาดาม่าตาโอเล่นะครับช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้ครับเชลซีฟอร์มระยะหลังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ พ่ายแพ้นัดล่าสุดนะทำให้เก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะตลอด 5 เกมหลังที่ผ่านมาแล้วก็แพ้รวมกันถึง 3 เกมนะครับตลอด 5 นัดหลังที่ผ่านมา และเก็บชัยได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับตลอด 8 นัดหลังนะฮะ รวมความพ่ายแพ้แล้วนะฮะ 5 นัดหลังนะฮะตลอด 8 เกมหลังที่ผ่านมานะครับค่อนข้าง drop ไปวันนี้บอลเปลี่ยนโค้ชนะครับจะเป็นยังไงมาดูนะฮะ ฟากทีมเยือนวูฟแฮมป์ตันนะครับฟอร์มช่วงหลังตกลงไปนะครับแพ้ 2 นัดรวดทำให้แพ้รวมกันแล้วนะฮะ3 เกมตลอด 4 นัดหลังที่ผ่านมาและเก็บได้เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะฮะตลอด 6 นัดหลังที่ผ่านมา รวมทั้งคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอด 9 เกมหลังนะครับแต่เกมเยือนยังสามารถทำได้ดีนะครับ วันนี้ฮะดูแล้วนะครับ เชลซีบรรยากาศน่าจะดีกว่าครับบอลเปลี่ยนโค้ชใหม่เล่นในบ้านแล้วก็วูฟก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะขอดูราคาอีกทีนะ ราคาเมื่อวานเชลซีต่อ 1 ลูกนะครับตอนนี้ไหลลงเป็นครึ่งควบลูกบวก 10นะ ถ้าครึ่งควบลูกผมว่าบอลเปลี่ยนโค้ชน่าเล่นนะคู่นี้จัดเชลซีนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชครึ่งควบลูกนะฮะคู่ต่อไปเราจะไปที่สเปนนะฮะบาร์เซโลนานะครับฟุตบอลโคปาเดเลนะไปเยือนราโยบาเยกาโนนะฮะ ผลงานพบกันทั้ง2ทีมครับเป็นบาร์เซโลนาชนะราโยไป 6-1 บาร์เซโลนาถล่มราโยไป 5-2 ราโยโดนคาบ้าน1-5 ราโย2-3 บาร์เซโลนานะครับแล้วเป็นบาร์เซโลนาชนะราโยไป3-1นะ เป็นบาร์เซโลนานะชนะรวด 100% เลยนะ แล้วก็ 4 เกมเนี่ยถล่มเกิน 2 ลูกด้วยนะครับ สภาพทีมราโยบาเยกาโนนะครับทีมอันดับ4บนตารางคะแนนเซนกูด้าหรือลีก 2 นะครับของสเปนนะฮะ ล่าสุดก็ในถ้วยนี้ก็สามารถเอาชนะเอลเช่มาได้นะครับ2-0 ทีมในลีกาเลยนะ แล้วเข้ารอบมาเจอบาร์เซโลนารอบ32ทีมเนี่ยครับส่วนบาร์เซโลนาทีมเยือนนะครับเฮดโค้ชโรนัลด์คูมันหมดสิทธิ์ใช้งานเคราปิเก้ซูจิโอโรเบโตแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโญนะครับบาดเจ็บนะฮะวันนี้บาร์เซโลนามาด้วยทีม 4-3-3 นะครับคงจะเป็นพวกชุดผสมนะครับ rotation นะฮะถ้วยนี้ดูแล้วตัวสำรองก็ยังแข็งแกร่งกว่าไม่ว่าจะเป็นออตโตนกิสมันเฟงกี้เดยองจอห์นนี่อันบาแล้วก็เกลองลองเลดนะครับไม่มีเมสซี่นะฮะน่าจะชนะได้อยู่แล้วเนาะ คาดว่าเกมวันนี้นะครับราโยบาเยกาโนผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีนะครับเมื่อสามารถคว้าชัยได้5เกมติดต่อกันก่อนหยุดด้วยการแพ้นะฮะหลังชนะรวดมานะครับเป็นความคว้าชัยเกมแรกตลอด9นัดหลังที่ผ่านมานะครับฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวฟอร์มดีเลยนะฟากบาร์เซโลนาฟอร์มระยะหลังดีเยี่ยมนะครับหลังเสมอ3เกมซ้อนนะก่อนกลับมาเก็บชัยในรอบ4นัดหลังล่าสุดทำให้ชิวชัยรวมไปแล้วนะครับ4เกมตลอด7นัดหลังที่ผ่านมาแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับตลอดการลงสนาม12นัดที่ผ่านมาเกมเยือนทำได้ดีทีเดียวนะครับทำให้แมตช์นี้ครับบาร์เซโลนานะครับยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับน่าจะชนะได้นะมาดูราคาที่เขาแพงขนาดไหนบาร์เซโลนาลูก ควบตอนนี้ไหลเป็นลูกครึ่งลูกเดียวเองเหรอชุดผสมอะเนาะคิดว่าชนะแน่นะลุ้นลูก2ดีกว่าไหมจัดบาร์เซโลนานะครับเราลุ้นลูก2กันนะครับคู่นี้จัดบาร์เซโลนานะครับทีเด็ด2ตัวนะครับคู่แรกอยู่เจ้าบ้านเชลซีนะครับครึ่งควบลูกครับส่วนคู่ที่2จัดบาร์เซโลนาไปเยือนนะลูกควบนะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน 1 นาที แอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนครับ ใคร อยากดูบอลให้สนุกครับติดไปหนูไว้หน่อยนะวันนี้ก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ